อุ๊ย อุ๊ย แน่ งัวมากินหมากยมแม่ใหญ่น่ะลอย
อ้าว
น่ะ ปั๊มต้นลงมากินโลดฮะ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกๆ ท่าน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้กะสิเฮ็ดกิน โย่ สีหมาสีควาย <laughs> สิเฮ็ดกินสู่ลูกกินพี่น้อง ผัดผักเนาะ ใส่หมูพี่น้องเอ้ย กำลังสิซอยเนาะ ผักกะซ้ำหนึ่งอยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนั้นขยะผักที่เมือใส่นา อันนั้นเป็นฝุ่น เต็มคุแล้วก็เทใส่สอบไว้พี่น้องเอ้ย <coughs> ภาพให้มันแจ้ง จ้ำให้มันแจ้ง ให้มันบ่แจ้ง
แจ้งหั้นแหละ ส่ำนี้ก็ภาพธรรมดาแหละ
ถ่ายหน่อยหนึ่งนะ อ่ะ เปิดได้ไหม
เปิดเลยเด้
เปิดได้ไหม นี่ขึ้นไป
แม่เจ้าสิขึ้นปากซ่องอยู่
ขึ้นไปหยัง บ่ได้มีเวียก บ่ได้มีเงิน ขึ้นไปหยัง แต่ก็บอกเลขติ เงินคำแฮ่งหายาก กูสิให้สูกินแกบนั่นแหละ บ่แม่ บ่แม่ หีเขี้ยว บอกเลขบ่ถืกนี่ มึงแหละ
มันก็บอกถืกเนาะเจ้า
บอกถืก <coughs> ลอย ลอย กินข้าวกับกล้วยกับปลา น่ะ เงียบๆ บ่แม่ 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 ซื้อหมูมาตั้งหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อหมูอัน 200 บาท ยังบ่ได้เฮ็ดกินอยู่ ผู้เจ้าก็มีแต่ไปเวียกก็ไปเวียก เมื่อหั้นก็ไปดอง ไปกินอยู่ดองแล้วก็แล้ว กินอยู่ดองแล้วก็ห่อมา วานนี่ก็สองดองปะทะกันมา ดองบ่าวขวัญน่ะ สดใสสามคำ <laughs> ซอย 100 ข้าวก็บ่ได้กินพอเม็ด เพราะมันอิ่มมาแต่ดองนั่นแหละเนาะ ไปดองก็บ่ได้ว่าอยากเลยพี่น้องเอ้ย กินส่ำใดส่ำหนึ่งก็อิ่ม ไปซอยหั่งซอยนี่ อ่ะ ไปพ้อกันตอนผัดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนผัดตอนกิน วัดไว้นะ โอ้โห ดังฟืนนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ดังฟืน ดังฟืน ดังไฟ ดังฟืน ดังไฟ หม้อกระทะบักใหญ่ ไฟลุกได้ใจขนาด สบายดีอีกรอบจ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์บ่ แม่นบ่แม่ วันเสาร์เด้สิพาลูกกับพ่อเพิ่นออกไปเฮ็ดสวนจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่ไหว ทั้งงัวทั้งแบ้เข้าสวนเนาะ เฮ็ดดีปานใดก็หม่นได้เข้าได้ คนก็มันบ่ได้เฝ้าตลอดได้พี่น้องเอ้ย <coughs> พ่อเพิ่นลงเฮ็ดว่าลูกเขาไปโรงเรียนแม่เพิ่นเลาะ สิแจ้งข่าวเศร้าเตรียมเศร้าสลดใจโลดพี่น้องสิฆ่างัวกับแบ้ตาย ไผมีงัวมีแบ้ก็เตรียมเด้อพี่น้อง <laughs> บัดงัวกับแบ้เขาตายนี่เขาสิมาโทษเฮาบ่ได้นะ คันงัวน่ะก็บ่ฆ่าดอกแบ้หั้นติ อู้ ปลาสิ่งลืมซอยตอนนี้ ตอนบักใหญ่หนึ่ง <coughs> มันเต้นมันหมุนพี่น้อง งัวมันแซง แบ้ก็แซง แบ้น่ะก็ควรเลี้ยงเนาะ อันนี้ปล่อยไปกินของชาวบ้านพี่น้องเอ้ย แบ้มันผัดกินอะลีลอได้กินต้นหมอกต้นไม้นะบ่ได้ย่าง เฮาโลดเฮ็ดสวนโลดเฮ็ดดีกะดอก มันเฮ็ดมาหอ มันแซงมันขวางเลย <coughs> มาแจ้งข่าวไว้ ใครมีแบ้ก็เตรียมโลด เมื่อยไล่เลย ไล่ออกคู่มื้อแบ้นะ โพด ไล่ออกแล้วมันก็ เขาปล่อยไปมื้อหน้ามันก็ย่างแยกไปอีก <coughs> แจ้งข่าวบอกเลยเนาะในช่องยูทูบพี่น้องเอ้ย ขนาดหมากัดเป็ดยังบ่ได้เงินได้พี่น้องเอ้ย เขายังเป็นหนี้อยู่ เขาบ่ทันมีว่าซั่น <coughs> อันนี้ผัดผักเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ผัดหมู ผัดผัก
เราออกนอกจะไปเฮ็ดมันอยู่แล้วเขามาต่อ กับอันไผ่
แต่มั่งศูนย์แต่เจ้าของมันมากับเจ้าของแบ้ <coughs> ขังอยู่ซุ่ม บ่ คันมันกัดอยู่ไฮ่นาอยู่หยังกะ อันนี้กัดอยู่ซุ่ม
กัดตายสามโต ตั้งแต่เฮิงแหละ เฮาไปถามมื้อน่ะว่าลูกชาย
อย่ามั่งศูนย์เลยพี่น้อง เว้าเรื่อง <laughs> ย่างไปถามหนี้เลย โอ้ ประเทศวัดเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดเวียกในเฮือนตัวเองก็ได้ เวียกรวมเพิ่นยังขวางหน้าอยู่ ยังเฮ็ดซิมอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> เมื่อวานนี่ก็เพิ่นเฮ็ดได้ แล่นเฮ็ดยามแลงเอาพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็จนเกือบทุ่มหนึ่งจั่งพากันได้เข้ามา เฮาบ่ได้ถ่ายคลิป หดสวนแปลงฮั้ว <coughs> แบะงัวแสงกะดอ ผู้เจ้ากะบาดมันบ่ได้อยู่ก็บ่อยู่แล้วพี่น้อง บัดอยู่ก็อยู่เบิดมื้ออยู่หั่นแหละ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวแน่นอน รอแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ พี่น้อง นี่หน้าตาผัดผักรวมนะคะ ผัดผักกวางตุ้งพี่น้อง ผักกาดอันกีบใหญ่และผักกาดตีนหมี กับผักกาดขาวเนาะ พอดีแท็กบ่เข้ามาจักเทื่อพี่น้องหิว เพราะว่าข้าวแลงกินน้อยเดียวเนาะ กินหลายบ่ได้หายใจบ่ออกพี่น้องเอ้ย ไปย่อลง กินแล้วก็ออกนา เฮ็ดเวียกเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เอายับมาวางพี้ติฮะ ผู้เอาไปผู้มันแดดเนี่ย
เอามึงกินกันเลย
เอิ้นป้าลุงกินข้าวแหน่ลูก
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง มากินข้าวนำกันเด้อป้าลุง ยามเช้า
มาพี่น้องเอ้ย
มื้อเช้าปานใด
มื้อเช้าปานใด มื้อนี้ก็เป็นวัน
เสาร์
หยุด วันหยุดเชิด โอ้ย ไกลโพดบ่จัก เอ้า ไกลก็ไกลไป เอาไกลหลายหน้า เห็นไปล้างยังไปอีกล่ะ อย่าไปผูก ยายมั่ง จะมากินนำอยู่นี่แม่ โอ้ย ไปปาไข่มดแดงไว้ ผัดเขาไปนั่งเนาะในห้างนะ ไก่แล้วสิกิน อยู่นอกพี่
บักหักมันเท่ออก
เอาออกมาเมื่อกี้นี่
หาบ่ถาม หาหลักล้วนหลักล้วน มันก็บ่เห็นแล้ว เอามา เอามา มากินนำกัน ย่อมาติบข้าวเหนียวเจ้าน่ะ
โอ้ย จังตีมันสิอัน ตีมันสิเช้าเย็น
ยังไม่ล่ะ ทำยังไงนะ ยังนะ มากินกันยัง เป็นละสะบ่สมเห็ดนี่ สมเห็ดอัน นางฟ้าบ่าวดาวเอามาให้เมื่อวานนี่บ่แม่ มื้อวานหรือมื้อซืน มื้อซืน
บ่มี
หมากฝรั่งติดเบิดแล้วแม่
เบิดแล้วลูก
อ้าว
ก่อน
คันว่าจะได้หมากฝรั่งมาเบิดแล้ว
มาพี่น้องมา กินก่อนพอดีแท็กมา พอดีแท็ก เข้ามาแล้วก็ยันได้ลงเฮ็ดวัดนำเขาหั่นแหละพี่น้อง สิแล่นเฮ็ดยามแลงเฮ็ดสวนกับพี่น้องเอ้ย ว่านก็ต้องมืดนะ ทุ่ม 1 หัวจักถึงเขามาเฮ็ดสวนแล้วก็หดสวน ฮุบเฟืองไปใส่เหงามันแปน ยังโหลดยังบัก
เอาสิลงไปก่อน
ถ้าอยู่หนทางถ้าสารพอแห้งวันประหัส
เชื่อ โอ้ยยังบ่ทันได้พัดข้าวปลาเกลือ บ่แม่ บ่พอ
ยายมั่งไปถามมันเงินค่าเป็ดเขาบ่ให้ซ้ำมื้อแลงเขาว่าสิจับเป็ดมาให้พังเบิ่ง ก็บอกชื่อเขาเลย กินข้าว ก็ออกสวยแท้
โอ้ยอยากข่าวพื้นกระโตกลูก โอ้ยสิกินลูกกูสิกินข้าวกันยังเนาะ มามาพี่น้อง เอาข้าวเช้านำกันอุ่นข้าวเย็น เขาสิหุงข้าวเลยบ่นึ่งลาย บ่มา กินข้าวอุ่นข้าวเย็นกินเอา ตกหมุยเมื่อให้งัวประงนบักใหญ่อุ่นบ่เบิด อุ่นวานนี่เขาติบหนึ่งติบปลาย จะลูกบ่อิ่ม ไม่กินอะไรดอก บ่เบิดถ้าเขา
เอาอีสร้างมีไอโดนยังบ่เซา
กินสมเฮ็ดกับข้าวหุง ได้ไอ้ดาวเอ้ย อาทิตย์นี้กินสมเฮ็ดกับข้าวหุงกันแล้วเอามาให้อีกได้ไอ้ดาว มันเป็นแล้วเหรอ
เป็นแล้วพอดีกิน แล้วเผื่อ
บ่อิ่มก็เอามาขายสิงั้นจะมก
น้องท้อง อยู่ตู้ เอามาขายเอาเลย ส่งชิ้นให้เป็นการกิน
ถ้ามันห่อนมันก็เป็นไว้ คือบ่เอาเจียว
ลาบอยู่ตู้ สองถ้วย กับหมกหนึ่ง ลาบ
เดินๆกินทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยพัดผักกันเลยบ่ได้พัดดู สิประมาณเดือนหนึ่ง ลางเถื่อก็เดือนละเถื่อลางเถื่อก็เดือนละสองเถื่อ ฮะ ข้าวกะถุงหนึ่ง 17,000 ทำเป็นสอบกระสอบหนึ่ง 400-500
โลหนึ่ง
น่าว่านั่นอีแม่
สิตัดอยู่บ่ผมน่ะ หึ ไปตัดเด้อ มันยาวน่ะ เกรียนออก
ตัดยังมันอีก
ยังบ่ยาวจริง
ฮะ
พันปีติ
มันกระโปรงเขาจริงๆ บอกมันจะละ
เนื้อกะตักเอาชิ้นหมูมันกินเอาบ่
หึ เอามาแกะเลยล่ะ ซื้อกับข้าวลูกมาก่อน
ไปปิดกล้องให้แม่ก่อนละ พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง กล้องนะแม่ ฝากกล้องให้แม่ ฝากช่องให้แม่แม่
พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เจ้ สายแดก กดติดตามแม่เจ้ สายแดกนำเด้อป้าลุง สบายดี